รอนานไหมครับ
ได้เลยค่ะ เอาเลยเนาะ
เอาเลยครับ
วันนี้เป็นไงคะมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็มาร่วมกิจกรรมด้วย Attack
ครับวันนี้ก็มาร่วมงานกับAttack นะครับผมก็มาเป็น supporter ให้กับคุณแม่นะครับผมก็ว่าด้วยคุณแม่เนี่ยคือฮีโร่ของลูกๆใช่ไหมครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยทำภารกิจหลายอย่างมากเนาะทั้งดูแลลูกๆทำอาหารด้วยแล้วก็ที่สำคัญคืองานที่หนักที่สุดก็คือการซักผ้านี่แหละครับวันนี้ Attack ใหม่ก็เลยแบบว่านำเอาเทคโนโลยีแคปซูลนะครับที่เก็บกลิ่นหอมยาวนานได้ 45 วันเนี่ยมาเป็นแบบว่า ความพิเศษให้กับ Attack ใหม่นะครับที่จะส่งต่อให้กับคุณแม่ทุกคนเนี่ยได้ ลดภาระงานซักได้มากขึ้น ผมเองก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานกับ Attack ในวันนี้ แล้วก็โอ้โหแบบ ตื่นเต้นมากกับเทคโนโลยีแคปซูลของ Attack ในครั้งนี้ครับ
ได้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆด้วย
ใช่ก็มีแบบว่าร้องเพลง มีถ่ายรูปตู้สติ๊กเกอร์ มีเล่นเกมกันบนเวทีดีครับ
ลูกค้าเขาเห็นว่าเราชอบถือตะกร้าผ้าไปซักผ้าบนขึ้น BTS หรือเปล่าก็เลยพรีเซนเตอร์เลย
ใช่ครับลูกค้ายังจะเอาให้มาถือบนเวทีด้วย เป็นกิมมิกว่าแบบ เราเป็นตัวแทนของคนที่แบบ รักเสื้อผ้า อยากซักเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีครับที่แบบว่าไลฟ์สไตล์ของเรามันทำให้เราได้มีงานทำต่อ
เขาเรียกว่าถือตะกร้าจนได้พรีเซนเตอร์
เออประมาณนั้นก็ได้ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยไปฝากแม่แก้วน้องญาญ่าเนี่ย
ต้องไปฝากแม่ครับ เพราะว่าแม่ก็จะช่วยซักผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ชอบกลิ่นไหนคะณเดชน์
ดีครับ จริงๆ เรามีทั้งหมด 4 กลิ่นนะครับผมก็จะมีกลิ่นพีชนะครับผมมีกลิ่น อีกกลิ่นหนึ่งเป็นสีฟ้าถ้ามัน Clean Advance นะครับผมอันนี้ก็จะให้ความหอมสดชื่น สีพีชเนี่ยคือ Blossom ผมจำไม่ได้จำไม่แน่ใจนะ สีส้มที่เป็นพีชเนี่ยจะเป็นสีที่ผมชอบที่สุด
อ่า
แล้วก็จะมีอีก 3 กลิ่น
ฝากไว้ด้วยค่ะกับผลิตภัณฑ์นี้เนาะ
ได้ครับ ฝากไปด้วยครับกับ Attack ใหม่นะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะลดภาระงานซักนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเรามีเทคโนโลยีแคปซูลที่ล็อกกลิ่นหอมไว้ให้เสื้อผ้าของคุณนะครับผม 45 วันเลย เพราะฉะนั้นซักครั้งเดียวเสื้อผ้าแจ็คเก็ตสูทเดรสนะฮะโอเวอร์โค้ทหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะใส่กี่ครั้งเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะมีกลิ่นแน่นอน เพราะว่าเราจะมีกลิ่นหอมของ Attack ใหม่แน่นอนครับ
เป๊ะมากค่ะพี่ขอถามมา
ไปทัวร์ยุโรปมาเป็นยังไงบ้างคะ
ยุโรป
เที่ยวอ๋อยุโรปอ่ะยุโรปมา
ยุโรปดีครับ happy ครับ ก็ กินเต็มที่พักผ่อนเต็มที่ปาร์ตี้เต็มที่ครับ ถือว่าได้พักเพราะทำงานก็แบบ2 ปีติดอะไรเงี้ย ก็ได้ไปทริปนี้ก็ถือว่าดีมากๆ ใช่
อาจจะไม่ทันเรื่อง ที่พี่หมากลงรูปแล้วเอาแปะ
อ๋อ ที่พี่หมากลงรูป
พี่ณเดชน์บอกว่ามันจริงๆคนเป็นสติ๊กเกอร์ใหญ่กว่านี้อ่ะ มันยังไงอธิบายหน่อยค่ะ
แซวเล่นเฉยๆปิดแค่นั้นให้ก็ดีใจแล้วครับผมครับ
ที่มาที่ไปทำไมต้องปิด
คือจริงๆผมที่วันนั้นผมใส่ชุดว่ายน้ำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น brief เนาะมันไม่ใช่แบบบ็อกเซอร์อะไรเงี้ยด้วยความเมตตากรุณาของพี่หมากเขาก็แบบว่าเป็นห่วงอะไรเงี้ย
เออ
แบบภาพจะออกไปอาจจะดูแบบอาจจะแบบคนดูอาจจะเริ่มเดาไหลหรือไม่ก็แบบอาเจียนออกมาอะไรเงี้ยก็เลยปิดให้ผมอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีครับดีดีขอบคุณมากครับผม
เออ
ภาษาพี่กระเทยบอกว่ามันเป็นภาพเสียว
ภาพเซลล์อ๋อภาพเซลล์
เสียว ณเดชน์ว่ายังไง
ก็ถ้าพี่มองว่าแค่นั้นเซลล์ก็ได้ครับผม ผมก็ดีใจแล้วฮะถ้ามันทำให้พี่เซลล์
เพราะคุณบอกว่าอุ้ยณเดชน์ล่อตาล่อใจมากเลย
แต่จริงๆมันก็ไม่ได้โป๊แบบ
เออ
อะไรมากครับจริงๆผมก็ยกขาอะไรแบบไว้อยู่อะไรเงี้ย
เออ ก็เป็นคืนกำไรไป ได้ไหม
จริงก็ไม่เคยก็เห็นแค่ต้นขาเองเนาะ
เออ เออ น่ารักน่ารักไปเขินๆไป
นี่ก็
แต่ทริปนี้
ธรรมชาติ
ได้แบบเที่ยวดูปลดปล่อยมากแบบดูแบบเต็มมาก
ทริปนี้ไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยครับเลยสนุก เหนื่อยไหมเหนื่อยครับเพราะว่ากิจกรรมแต่ละวันที่เราทำนี่คือแบบร้อยแปดพันเก้ามากๆเพราะว่าเราก็ไปถือว่าเอาทริปนี้ไปถ่ายภาพนิ่งพรีเวดดิ้ง
อ่า
กับน้องญาญ่าด้วยแล้วก็ โดยให้เพื่อนๆเนี่ยไปถ่ายรูปให้อะไรเงี้ยครับผมก็ มันก็เลยเป็นทริปที่โชคดีที่มีเพื่อนไปเพราะว่าเราแบบไม่เคยได้ไปเที่ยวด้วยกันนานขนาดนี้แล้วก็สนุกมากๆ
อ่า ไม่เพื่อนค่ะ ซึ่งภาพที่ถ่ายมาคือเป็นฝีมือเพื่อน
เป็นฝีมือเพื่อนล้วนๆฮะ
อ่า
ใช่
ก็คือความสวยก็คือการันตีได้เลย
ความสวยการันตีได้ครับ
เออ
พี่หมากถ่ายให้ครับ
พี่หมากถ่ายให้
หมากถูกหลอกไปหรือว่าไง
เออ
ตอนนี้น่าจะรู้สึกว่าถูกหลอกแล้วครับเพราะรู้สึกว่าพอไปถึงแล้วถูกใช้งานมากจนเกินไปอะไรเงี้ย
เออมี
คร่าวๆงานแต่งเราอะก็พี่อัปเดตเนาะ
ก็ตอนนี้ก็เพิ่งไปดู location ที่นอร์เวย์มาครับผมก็เดี๋ยวจะค่อยคุยรายละเอียดกันต่อไปอีกทีหนึ่งประมาณนี้
อืม
ครับผม
มีนอร์เวย์มีกรุงเทพ
โอเค
ตอนนี้ที่คิดไว้ก็มีขอนแก่นเนาะมีนอร์เวย์แล้วก็ มีกรุงเทพด้วย
สามงานเลยสามที่เลย
อืม หนักงาน
3งานเลยครับ3 งาน
ช่วงเวลานี้คือจะอยู่ในไทม์ไลน์ เดือนเดียวกันเลยหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ครับไม่อาจจะจัดอัดกันไม่ไหวเพราะว่าต้องกระจายด้วยเรื่องฤดูด้วยใช่ไหมฮะที่นอร์เวย์ก็ต้องเลือกฤดูที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยส่วนกรุงเทพนี่ก็ต้องเลือก แต่ไม่ดูสถานที่เลยที่กรุงเทพใช่ ตอนนี้เอางานขอนแก่นแบบให้ complete ก่อนแล้วก็ ถ้า complete ปุ๊บก็เดี๋ยวจะไปข้อมูลงานนอร์เวย์ต่ออะไรเงี้ย
ก็คือปีหน้าก็จะคือเป็นงานแต่งณเดชน์ญาญ่าแบบ
ยาวทั้งป
ปี
ยาวี ไตรมาสหนึ่งหรือว่ายังไงหรือทั้งปีหรือว่ายังไง
ไตรมาสหนึ่งคือ3 เดือน
อาจจะประมาณนั้นมั้งครับแบบเพราะว่างานกรุงเทพเราก็ยังไม่ได้กำหนด
เออ
อะไรมากว่าแบบจะต้องเป็นช่วงไหนอะไรเงี้ย ตอนนี้แบบพยายามที่จะเคลียร์เพราะว่า หลายๆอย่างแล้วมันมี detail เยอะงานขอนแก่นก็ detail เยอะงานสำคัญที่นอร์เวย์อันนี้ก็
detail เยอะ
สำคัญมากๆอีกใช่ detail เยอะมากๆ
แสดงว่าแต่ละที่คือคุณภาพอยู่ ณเดชน์
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะอย่างชุดณเดชน์ได้ยังคะ
ฮะ
ชุดณเดชน์อะได้ยังเพราะว่ายาย่าเขาไปลองมาแล้วแต่เขาบอกว่าเรายังไม่ได้แบบ ณเดชน์ ได้เลย
ชุดผมเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปคุยครับแต่ว่าก็มีแบบจินตนาการไว้ว่าเราอยากได้ประมาณนั้นประมาณนี้อะไรประมาณนี้
คร่าวๆแล้วกี่ชุดครับ
ฮะ
คร่าวๆแล้วกี่ชุด
ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้สักชุดเลย
ยังไม่ได้สักชุดเลย
ไม่แต่ผู้ชายมันง่ายพี่ผมว่าผู้ชายมัน
แล้วของน้องย่ามีแล้ว
น้องย่ามีแล้วแต่ย่าต้องเตรียมมาเยอะเพราะว่าผู้หญิงก็อาจจะมีแบบ งานหนึ่งอาจจะเปลี่ยน2ชุดใช่ไหมมันเป็นแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้ชายบางทีก็ ผมว่ามันก็อาจจะง่ายกว่า
แต่ณเดชน์ต้องเตรียมแล้วนะคะ
ได้เลยครับได้ครับขอบคุณที่เตือนฮะ
เออก็ทำทันเนาะคะหมายถึงว่าแผนทุกอย่าง
ทัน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 ครับ
ค่ะ
ก็รอดูปีหน้าเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะถามละครกระแสออนปุ๊บเป็นไงบ้างคะกระแส
ก็
ใจขังเจ้า
ดีใจครับดีใจครับก็ จริงๆผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยกล้าดูละครตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่วันนั้นก็มีโอกาสได้กลับไปดูคุณแม่แล้วก็รู้สึกว่าคุณแม่ก็แบบ แบบ happy ก็ถามแม่ว่าเป็นยังไงบ้างสนุกไหมอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าสนุกมากเลยอะไรเงี้ยเราก็ดีใจแล้วก็พอได้เห็นแบบมีกระแสมีเสียงตอบรับที่คนดูได้แบบว่า
มาดูละคร
คอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของใจขังเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าต่อไปหลังจากเนี้ยมันน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเพราะว่า เรื่องเราสนุกจริงๆครับ
เขาบอกว่าเรื่องเดินเร็วมากไม่ออก
เดินเร็วมากครับแต่ว่าเดี๋ยวสักพักจะเริ่มเข้าแบบเข้าที่เข้าทางแล้วหมายถึงว่าช่วงตอนต้นเนี่ยเราพยายามที่จะ ตีหัวคนดูเข้าบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็พอเดี๋ยวตอน2ตอน3เนี่ยเรื่องราวจะเริ่มหนักมากขึ้นเดินทางช้ามากขึ้นเท่าที่เข้าใจนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าพี่คิงทำประมาณไหนครับ
แต่ว่าก็มีกระแสเพื่อนบ้านที่ติดตามดูอะไรเงี้ยไม่รู้ณเดชน์
เออดราม่
เออ
เห็นแล้วแต่ว่า
า
ผมนะพูดตรงๆผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนบ้านของเราหรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันเองที่ปั่นกันเองหรืออะไรเงี้ย คือผมเองก็ ไม่ได้อยากแบบไป สนใจตรงนี้มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดของเขาอะไรเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ take action หรือไม่ take ความรู้สึกของเขามาหาเราอะไรเงี้ยผมว่า มันก็มั่นใจไม่ได้ว่าเป็นคน
เป็นใครกันแน่
ไหนเป็นคนไทยหรือว่า เป็นไอเกียนที่ไหนไปทำ
ค่ะ
<laughs> มันก็ตีไปได้หลายทางนะครับ
แต่ว่าก็คุยกับพี่คิงไหมคะเรื่องนี้หรือไม่ได้คุยก็
เรื่องนี้ไม่คุยครับเรื่องนี้ไม่คุยจริงๆเจอพี่คิงวันที่โปรโมทเนาะอะไรเงี้ยก็พี่คิงก็แบบตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าพี่คิงน่าจะรู้สึกแบบมีความสุขมากๆตอนนี้นะผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนน่าจะรู้สึกว่าโอเคมันก้าวแรกเนี่ยมันถือว่าดีมากๆแล้วเราก็รอดูก้าวต่อไปของพวกเราในตอน2วันพุธนี้อะไรเงี้ย
ดราม่าเราไม่ส ใจเนาะ
ดราม่าเราไม่สนใจ
ถ้าเขาดูเขาจะว่า
เพราะว่า มันก็เป็นเรื่องที่ น่าจะสนใจก็ได้แต่ผมไม่สนใจอะไรเงี้ยผมว่ามันแล้วแต่คนแล้วแต่เราจะเสพอะไรเงี้ย
แต่ว่าอย่างน้อยก็มีคนดูนะคนพูดถึง
เอาใช่ถ้าจะพี่แจ็คพูดอย่างนี้ผมว่าก็ถูกต้องเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ดูเนาะเขาก็คงสนุกแหละไม่งั้นเขาดูไม่จบหรอกเออ อย่าลืมดูตอนสองนะ
เออ spoil หน่อยได้ไหมอะ
ฮะ
spoil นิดนึงแฟนละครเออซิกแพคมายัง
ตอนสองเหรอ ตอนสองนี่ นางเอก นางเอกก็จะแบบ มาทำดีด้วยอะไรเงี้ยเพราะเขาก็มีแผนของเขาใช่ไหมว่าเขาอยากจะให้เรามาเป็นแบบ คุมกะลาหัวให้เขาพี่ชายเขาจะได้ไม่รังแกบ่าวในเรือนอีก อะไรเงี้ยเราก็เข้าใจว่าแบบ อยากมาเล่นไม้นี้เหรอเดี๋ยวจะลองดูว่าจะกล้าขนาดไหนอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้พันแสงเนี่ยรู้สึกสนุกว่าได้แกล้งชวลา ก็จะกลายเป็นว่าพันแสงก็จะรุกแบบ ยียวนกวนประสาทอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นต้อง ถอดทั้งเรื่องครับผม
โอเค
สบายใจเหรอครับ
สบายใจแล้ว
เอาเป็นว่าก็ฝากแฟนๆเนาะยังไงก็ติดตามดูณเดชน์กลับมาแล้ว
ครับ ครับก็หลังจากหายหน้าหายตาไปก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสละครที่เล่นกลับมาแล้วก็เล่นกับน้องพายแล้วก็เล่นกับนักแสดงหลายท่านนะครับผมเป็นนักแสดงที่เก่งๆทุกคนเลยก็ยังไงก็อย่าลืมดูใจขังเจ้าด้วยนะครับทุกวันพุธพฤหัสครับทางช่อง3
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตอนณเดชน์ถ่ายนั้นชาลีปะคะชาลี
ถ่ายรูป
ใช่ตอนช่วงนั้นแหละครับเสร็จจาก ใจขังเจ้าแล้วก็ต่อชาลีฟเลย
ก็เลยแน่นเนาะ
โชคดีพี่ใช่
แล้วเด็กคะ